ครับสวัสดีครับผม และสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกับช่อง BaoRin นะครับกับบรรยากาศ ถนนหนทางนะครับสี่แยกไฟแดงนะครับนี่ เวลาเร่งด่วนนะครับเป็นอย่างไรนะครับมาดูกัน ตรงนี้ที่ผมถ่ายนี่ก็คือแยกตากสินนะครับ ฝั่งทางขวามือของผมจะ เป็นฝั่งทางวงเวียนใหญ่นะครับ รถที่วิ่งไฟเขียวมาจากทางโน้นนะครับมาจากราชพฤกษ์นะครับ ในทางนี้ฝั่งวงเวียนใหญ่นะครับ ช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ9 โมงกว่าๆมาดูบรรยากาศกันนะครับรถจะเยอะแค่ไหนนะครับ บรรยากาศสี่แยกไฟแดงนะครับ ก็จะเห็นรถเมล์นะครับรถมอไซค์รถ แท็กซี่ต่างๆนะครับวิ่งกันเยอะเลยครับช่วง เวลาเร่งด่วน9 โมงเช้านะครับนี่ผมมายืนถ่ายตรง สี่แยกนะครับแยกตากสินนะครับนี่ รถไฟฟ้าก็วิ่งไปมานะครับ สายสีเขียวนะครับ นี่ครับมอไซค์ก็เยอะนะครับช่วงเช้าเวลาเร่งด่วนนะครับ มอไซค์นี่ถือว่าคล่องตัวกว่านะครับ รถวิ่งมาจาก ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับเลี้ยวขวา มาทางถนนกรุงธนบุรีนะครับเพื่อที่จะไป เจริญนครหรือว่าจะไปพระราม 4สาทรนะครับ วันนี้อากาศก็เย็นสบายหน่อยนะครับช่วงเช้าก็มีลม ช่วง บ่ายๆก็น่าจะร้อนนะครับวันนี้ นี่ก็คือสี่แยกใหญ่อีกสี่แยกหนึ่งนะครับแยกตากสิน แล้วก็มาต่อกันที่นี่นะครับ สถานีรถไฟฟ้านะครับสายสีทองนะครับ สถานีกรุงธนบุรีนะครับตรงนี้ หลังจากก่อสร้างเสร็จนะครับมาดูข้างล่างกันนะครับ ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับข้างล่างก็จะดูโล่งนะครับดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะครับ รถก็ยังติดอยู่นะครับรถที่จะมุ่งหน้าไปสะพานสาทรหรือว่าไปทางพระราม 4ก็วิ่งกันไม่ถือว่าติดมากนะครับก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับคือช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับ นู่นนะครับสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับข้ามไป ฝั่งสาทรนะครับรถก็ ขยับกันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ดูกว้างมากนะครับนี่ ข้างล่างของสถานีนะครับ กรุงธนบุรี สถานีรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินดูนะครับ นี่คือบันไดทางขึ้นลงนะครับ ก็มีมอไซค์รับจ้างนะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้นะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นลานจอดรถ สำหรับผู้ที่จะมาต่อรถไฟนะครับรถไฟฟ้า นี่ครับคือลานจอดรถนะครับ ทางเดินนี่กว้างมากเลยครับนี่เดินสบายเลยนะครับ ดูแล้วสะอาดตาดีนะครับ รถก็ยังวิ่งกันได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางพระราม 4นะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับวันนี้ 9 โมงกว่านะครับ สถานีรถไฟฟ้านะครับกรุงธนบุรีนะครับวันนี้ มารีวิวให้ได้ดูกัน นี่ครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับ ตรงนี้สะอาดตาเลยนะครับ หลังจากก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ข้างล่างเขาก็ เก็บวัสดุก่อสร้างออกหมดแล้วนะครับ ก็จะมีบางส่วนนะครับ ต้องรอปูกระเบื้องก่อนนะครับ นี่คือด้านล่างของสถานีกรุงธนบุรี รถก็ติดนะครับ ติด ก็ไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับมากนะครับ เดินไปกลับมา อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับเส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ จากสถานีกรุงธนบุรีนะครับ มาทางนี้นะครับ ทางซอยเจริญนคร 14 นะครับ ตรงนี้ จะไปตรงสามแยกเป๊ปซี่นะครับ โค้งด้านบนนะครับ ตอนนี้มายืนรอรถไฟวิ่งอยู่นะครับ รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับ ยังไม่เห็นวิ่งมาเลยนะครับ ตรงสามแยกเป๊ปซี่นะครับ ตรงนี้ เขาก็ เก็บ หมดแล้วนะครับสำหรับวัสดุก่อสร้างทั้งหลายนะครับ โครงสร้างสวยงามนะครับ ถนนเจริญนครนะครับ นี่ทางโน้นนะครับ อันนี้ก็คือตรงแยกเป๊ปซี่นะครับ ด้านล่าง ฝั่งนี้ก็ทำถนนเสร็จแล้วนะครับ กว้างเลยนะครับ มารีวิวให้ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่โค้งสวยงามเลยนะครับ ตรงแยกเป๊ปซี่ อีกไม่นานนะครับ ถนนเจริญนครนะครับจากแยกตรงนี้ไปทางคลองสานนะครับ ก็จะทำถนนใหม่นะครับ เสร็จ รถก็จะวิ่งกันได้สะดวกขึ้นนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับเขาก็กำลัง ทำไหลทางอยู่นะครับเพราะว่าตรงนี้มัน ต่ำนะครับ ถนนมันก็ทรุดเยอะนะครับเขากำลังทำไหลทางใหม่อยู่นะครับนี่ ทางด้านซ้ายนะครับ เขาจะเทลาดยางใหม่นะครับให้สูงขึ้นเท่ากับ ฟุตบาทด้าน เกาะกลางนะครับ อีกไม่นานนะครับช่วงนี้ก็รถก็ยังติดอยู่ เดือนหน้านะครับประมาณเดือน กุมภามีนานี่นะครับเราจะได้เห็น ถนนเจริญนครนะครับ ที่สวยงามสะอาดตานะครับ มาแล้วรถไฟฟ้า ไม่มีคนขับนะครับเขาวิ่งเองนะครับอัตโนมัติ ไม่ใช่อัตโนมือนะครับ เป็นรถไฟฟ้าสายแรกนะครับของ ประเทศไทยนะครับที่ไม่มีคนขับ เข้าโค้งแล้วครับ เขามุ่งหน้าไปทางสถานีกรุงธนบุรีนะครับนี่ มี2ตู้นะครับ แล้วก็นำมาฝากกันนะครับถ้าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามนะครับช่อง BaoRin ไว้ด้วยนะครับ ถ้าจะให้เร็วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แต่วันนี้ก็มา return ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับบรรยากาศ เส้นทางรถไฟฟ้าสายสีทองนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง BaoRin ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ